สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสั่งย้ายครูประถมเขียนป้ายเย็บติดเสื้อเด็กนักเรียนนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือสธ.กล่าวในวันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกห้า ถึงกรณีครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์เขียนป้ายแจ้งเตือนผู้ปกครองให้แต่งชุดไทยให้นักเรียนโดยเย็บป้ายดังกล่าวโดยที่เย็บกระดาษติดกับคอเสื้อด้านหน้าของนักเรียนว่าครูอาจจะไม่มีเจตนาร้ายแต่วิธีการที่ใช้นั้นอาจทำให้ผู้ปกครองไม่สบายใจตนได้สั่งการไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งให้ครูที่สื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ปกครองให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นและในระหว่างนี้มอบหมายครูไปสอนที่โรงเรียนอื่นเป็นการชั่วคราวแล้วด้านนายอัมพรพนิสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.กล่าวว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ครูไม่พบนักเรียนกว่า สอง ปีซึ่งได้ส่งผลกับสภาพจิตใจสภาพสังคมในปัจจุบันทำให้แต่ละคนอาจจะไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือครูไม่มีเจตนาไม่ดีแต่อาจจะทำไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันทำให้การแสดงออกไปกระทบความรู้สึกผู้ปกครองทั้งนี้ตนกำชับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศว่าให้ดูแลเรื่องสื่อสารทำความเข้าใจเรื่องการอยู่ร่วมกันการทำความเข้าใจระหว่างเด็กกับเด็กครูกับเด็กและครูกับผู้ปกครองด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ